สวัสดีค่ะ หมอไก่พอพาทินีนะคะ สรุปดวงดีปีหน้าครบ สิบสอง ราศีค่ะ ในช่วงปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ถือว่าเป็นปีที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นปีที่มีการโยกย้ายของดวงดาวใหญ่ๆถึง สาม ดวงค่ะ และมีการโคจรของดวงดาวที่ไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้ดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก บางราศีก็ร่ำรวยมากขึ้นค่ะ บางราศีก็เหนื่อยขึ้น แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันแบบละเอียดเลยดีกว่าค่ะว่า ราศีของคุณนั้นจะโชคดี ดวงดี ได้ข่าวดีอะไรในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ราศีต่อมาก็คือชาวราศีตุลนะคะ สำหรับชาวราศีตุลค่ะ ถือว่าเป็นราศีที่ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนทำดีแบบปิดทองหลังพระนะคะ ก็คือเวลาที่คุณค่ะทำดีขยันมากแค่ไหนแต่ก็เหมือนกับเป็นการทำดีเสมอตัวค่ะ แต่ว่าถ้าทำผิดปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีคนเห็นทันทีเลยนะคะ แต่ว่าพอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดวงชะตาของคุณมีแนวโน้มว่าจะดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สิ่งที่ดีค่ะ มันอาจจะค่อยๆเกิดขึ้น เกิดขึ้นไปทีละอย่างทีละเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ ดวงของคุณค่ะ ค่อยๆปรับสภาพ ดีขึ้นทีละเรื่องทีละอย่าง ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาของคุณค่ะ ก็จะเริ่มมองเห็นความสามารถ ความตั้งใจในตัวของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็อย่าท้อแท้ใจไปนะคะ ขอให้คุณค่ะ ขยันมุ่งมั่นทำต่อไป รับรองว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย จะค่อนข้างเห็นเด่นชัดเจนเลยนะคะว่าอุปสรรคปัญหาที่เคยทำให้คุณหนักใจก็จะคลี่คลายไป แล้วความสำเร็จที่คุณหวังไว้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาคือชาวราศีพิจิกค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากๆเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพ แต่จะดีในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าชาวราศีพิจิกนะคะ คิดว่าอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ ก็ขอแนะนำว่าให้เริ่มต้นทำในช่วงครึ่งปีแรก จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณนะคะทำนะคะ ไม่ว่าจะทำสิ่งไหน จะเริ่มต้นทำอะไร ถ้าเริ่มต้นทำในช่วงจังหวะที่ดีนะคะ แน่นอนว่าสิ่งนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาคือชาวราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาชีวิตค่อนข้างที่จะติดขัดมากพอสมควรค่ะ บางคนก็ติดขัดในเรื่องงาน บางคนติดขัดในเรื่องเงิน บางคนก็ติดขัดในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ แต่ขอให้ชาวราศีธนูสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะ มีแนวโน้มว่าจะดีมากขึ้นเมื่อเข้าสู่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พอเข้าสู่ปีใหม่นะคะ ดวงของคุณค่ะก็เหมือนกับเริ่มเปิด สิ่งดีๆก็จะเริ่มค่อยๆเกิดขึ้นทีละเรื่องทีละอย่างนะคะ อุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งในเรื่องของการงานการเงินและสุขภาพ ก็จะค่อยๆหายไปค่ะ ก็ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เป็นปีที่ชาวราศีธนูจะสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะ ก็ถือว่าดีทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมาคือชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ เรียกว่าเป็นราศีม้ามืดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนค่ะอาจจะลืมหรือว่ามองข้ามชาวราศีมังกรไปนะคะ แต่ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ชาวราศีมังกรก็เรียกได้ว่าจะเปลี่ยนจากปลากลายเป็นมังกรจริงๆแล้วนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยค่ะ เรียกว่าดวงปังตั้งแต่ในช่วงต้นปีเลยนะคะแล้วอีกเรื่องนึงค่ะที่ดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีมังกรดวงมีเกณฑ์ร่ำรวยแบบเงียบๆค่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะโกยเงินโกยทองนะคะ อย่างเต็มที่ตั้งแต่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยค่ะ นอกจากจะมีโชคในเรื่องของการเงินแล้วนะคะ คุณยังมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะ เป็นรถเป็นที่ดิน ก็มีโอกาสที่จะได้เพิ่มในช่วงนี้นะคะ มาคือชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นราศีที่กุมขมับมาเรียกว่าแบบเป็นตลอดทั้งปีเลยค่ะ เนื่องจากดวงชะตาของคุณนะคะ โดนดาวเสาร์ทับอยู่ในดวงชะตาค่ะ ก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาคุณต้องเหนื่อยอย่างมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะขยันเต็มที่ แต่สุดท้ายชีวิตก็เหมือนกับอยู่ที่เดิมค่ะ คุณขยันเต็มร้อย แต่ความสำเร็จอาจจะมาสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเรียกว่าดวงยังไม่เปิดเต็มที่แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดวงมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ ไม่ได้เรียกว่ามากแบบธรรมดาค่ะ เรียกว่ามากแบบสิบขั้นเลยก็ว่าได้ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นราศีที่น่าจับตามองมากๆ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยนะคะ อุปสรรคปัญหาทั้งหลายนะคะ ที่เคยทำให้คุณหนักใจนะคะ หรือว่าทำให้คุณเครียดก็จะค่อยๆหายไปค่ะ แล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และชาวราศีกุมค่ะ ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินอย่างมากๆเลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ จากทั้งการทำงาน การลงทุน และมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษอย่างพวกโชคลาภอีกด้วยนะคะ และอีกหนึ่งราศีค่ะ นั่นก็คือ ชาวราศีมีนนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ขอให้คุณเตรียมผ้าซับเหงื่อเอาไว้ใกล้ๆตัวได้เลยนะคะ เพราะว่าราศีของคุณค่ะ เป็นราศีที่ดาวเสาร์จะมีการโคจรเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตานะคะ ส่งผลค่ะทำให้คุณต้องรับภาระอันใหญ่หลวงในช่วงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะฟังแล้วเหงื่อตกเลยนะตอนนี้นะคะ แต่คุณสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าในปีหน้างานหนักจริง ภาระเยอะจริง แต่เงินก็หนักจริงนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ค่ะนอกจากจะนำพาในเรื่องของภาระมาแล้ว ก็ยังนำพาในเรื่องของเงินก้อนใหญ่มาด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ถ้าชาวราศีมีน ขยันสู้อดทนไม่ย่อท้อ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินถุงเงินถังในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ครบแล้วนะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ รับข่าวดีกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่หมอไก่ค่ะอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ถึงแม้ว่าแต่ละราศีค่ะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ แต่ก็ขอแนะนำค่ะ ให้หมั่นทำบุญสร้างกุศล ไหว้พระไหว้เจ้าช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา ให้ดีแบบระยะยาวนะคะถ้าใครค่ะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หมอไก่ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นค่าครูด้วยค่ะ แล้วถ้าใครนะคะ อยู่ในราศีไหนค่ะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เพื่อเป็นการรับคำทำนายด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ